สวัสดีครับมันก่อนนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ ผมพูดทุกคลิปเลยนะครับ เพราะว่าออกมาเน้นขายออนไลน์นะครับ ก็ บนโลกออนไลน์เนี่ย คือผมก็พูดทุกคลิปนะ คือผมลดสมมุติผมลด1ต่อใช่ไหมครับ ออนไลน์ลดอีก1ต่อนะครับ ลูกค้าได้ลด2ต่อนะครับ ลูกค้าคุ้มนะครับ Shopee ได้ผ่อน LINE ได้ยืมเงินนะครับ happy เลยนะครับ คู่หนึ่งผ่อนเดือนละ200 300นะครับ ก็ผ่อนกับ Shopee ได้เลยนะครับทำให้ลูกค้า happy และก็ซื้อง่ายขึ้นนะครับ ร้านค้าก็ได้ขายด้วยนะครับ ก็บนโลกออนไลน์ก็น่ากลัวนิดนึงนะครับ ก็ของแท้มีหน้าร้านนะครับ ของปลอมไม่มีหน้าร้านนะครับ สมัยนี้คำแรกที่ถามเลยลูกค้าถามเลย แท้ปลอมไหมนะครับ โลกมันเปลี่ยนไปเนาะสมัยก่อนมันไม่มีออนไลน์ ไม่มีออนไลน์ก็ต้องมาซื้อหน้าร้าน ก็ไม่มีคำถามนี้คำถามว่าแท้ปลอมไม่มีนะครับผมรับ pre-order ญี่ปุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกแบบนะครับ พอดีเมื่อวานมา10คู่ วันนี้เพิ่มมาอีก2นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ คือ บ้านเราเนี่ยแบบมันน้อยนะครับ แบบน้อย ตอนนี้บ้านเราเนี่ย ตอนนี้ยันปีหน้าเดือน4เลยนะครับ แบบน้อยมาก จะแบบบริษัทเนี่ย คือผมจะได้แคตตาล็อกล่วงหน้าครึ่งปีนะครับ จะมีแต่ส้นสูงๆทั้งนั้นเลย แจ็คไม่มีเลย ลูกค้าจำผมเลยนะ เดือนนี้ยันปีหน้าเดือน4นะครับ เดือน4เสร็จ เดือน10 เดือน10จะมีหรือเปล่ายังไม่รู้เลย คือเดือน10ปีหน้าเลยนะ แจ็คเนี่ยไม่มีสีอะไรเลย ไม่มีของเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นของญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวนี้ผม pre-order เพราะว่า ญี่ปุ่นแบบเขาเยอะนะครับ แบบเขาเยอะ และแบบแปลกๆเยอะและสวย อันนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะ กล่องกิฟเลยลูกค้าไม่มีบุบเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าซื้อแล้วนะครับ ของเป็น สินค้าที่ผมรีวิวเนี่ย ส่วนมากจะลูกค้าที่ซื้อแล้วนะครับ จะมีไม่กี่รุ่นนะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับ ผมเปิดร้านใหม่นะครับ ก็อยู่ที่เดิมเนี่ย พอดีผมซื้อตึกนะครับ ก็พยายามจะเอาญี่ปุ่นออกมาเยอะขึ้น ให้ลูกค้าได้ดูตัวจริงๆกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น slip-on นะครับ ของญี่ปุ่น บ้านเราเคยมีแล้วครั้งหนึ่ง ผมเคยได้มาแล้ว2สี คือสีครีมกับสีดำนะครับ ตัวนี้สีน้ำตาลนะครับ ก็ชื่อรุ่นเลยนะครับ CS Slip On นะครับ SK นะครับ ก็รหัสสินค้านะครับ อันนี้คือสีนะครับ เบอร์รองเท้าไซส์นะครับ ตารางไซส์คือมีแค่นี้นะครับ ง่าย ไซส์ US กับ CM คือความยาวเท้า JPN คือความยาวเท้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กล่องแบบนี้เลย ตัวนี้จะอยู่ในตระกูลสเก็ตบอร์ด โทษทีผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ ก็ประมาณนี้ลูกค้าประมาณนี้ <coughs> จะไม่ใช่ตระกูลออสตา จะไม่ใช่ตระกูลแจ็คนะครับ จะอยู่คนละตระกูลกัน ญี่ปุ่นอาจจะมีหลายเวอร์ชันนะครับ ก็เปิดมาประมาณนี้นะครับ ถุงญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นโลโก้นะครับ หนังกลับจะมี2อันเลย2ถุงเพราะว่ามันจะไม่สีกันในกล่องนะครับ ตัวนี้จริงๆบ้านเราเคยมีแล้วนะครับ สีดำกับสีขาวดำจะเป็นดำดำหมดเลย พื้นขาว นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในตระกูลอ้อโทษทีลูกค้าดูอัลบั้มของผมได้ที่ Line นะครับ @KRN นะครับผมจะเอาก๊อปรูปของญี่ปุ่นอะมาลงไว้ที่อัลบั้มนี้เลยนะครับทุกรุ่นเลยนะครับ ก็ ไปที่ Line นะครับ Line เพิ่มเพื่อนนะครับ @KRN นะครับมันจะมาหน้านี้นะครับก็จะไป Facebook IG ผมนะครับแผนที่ร้าน YouTube ร้าน แล้วก็ Shopee นะครับก็กดตรงนี้เลยนะครับกดตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นอัลบั้มมาให้เลยนะครับ อันนี้คือ LINE Shopping นะครับส่วนลดนะครับก็จะลดให้ลูกค้าอีกต่อหนึ่งผมลดต่อหนึ่ง LINE ลดอีกต่อหนึ่งลูกค้าได้2ต่อนี่นะครับ บางรอบก็ลด LINE จะลดให้300เลยก็มีผมลด300 LINE ออก300เป็น600นะครับก็วงกลมนี่คืออัลบั้มแยกนะครับ อัลบั้มแยกนะครับดาว70เป้หมวกแวนผมจะแยกเอาไว้ให้นะครับ คำว่าทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะกดนะครับ ก็นี่เลื่อนลงมานะครับเลื่อนนะครับ นี่คืออัลบั้มญี่ปุ่นหมดเลย นะครับสมมติแจ็คนะครับ แจ็คก็จะไปแจ็คนะครับ ประมาณนี้ก็กดได้มีรูปภาพนะครับราคานะครับ มีรูปภาพเพิ่มให้นะครับประมาณนี้นะลูกค้า ตัวนี้จะอยู่ในอัลบั้มดาวนะครับเพราะเป็นตระกูลดาว ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังกลับนะครับตรงนี้จะเป็นหนังกลับ หนังกลับหมดเลยนะครับหนังกลับอย่างหนาเลยนะครับเหมือนวันสตาร์ตัวเก่าอ่ะ เนี่ยเป็นขนๆเลยเห็นไหม เป็นขนๆเลย เป็นขนๆเลยนะครับตรงนี้เป็นผ้านะครับ แล้วก็ตรงส้นเป็นหนังกลับนะครับ ตรงส้นเป็นหนังกลับ อย่างที่บอกนะครับชุดนี้เป็นชุดสเก็ต จะแยก All Star กับแจ็คคนละเวอร์ชันกันแล้วนะครับ ไม่เหมือนกันป้ายไม่เหมือนกัน ป้ายตัวนี้จะเป็นป้ายเดียวกับหน้ากล่อง ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นพื้นใหม่แล้วนะครับเป็นพื้นใหม่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน All Star มันไม่ได้อยู่ในตระกูล All Star นะครับมันเลยคนละพื้นกันนะครับก็พื้นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ soft โทษทีแล้วก็มีป้าย นะครับป้ายก็เป็นป้ายเป็นตัวเดียวกันนี้เลยนะครับ ป้ายนี้สวยนะ ทำเป็นพวงกุญแจเท่เลยอะ ลูกค้าเอาไปเคลือบนะแล้วทำเป็นพวงกุญแจสวยเลย เก็บก่อน ตัวนี้พื้นก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวเดียวกับหน้ากล่องนะครับ แบบเดียวกันเลยนะครับ จะเป็น slip-on นะครับตัวนี้สีดำสวยนะครับสีดำสวยมากนะครับตัวนี้ลูกค้าซื้อใน Shopee นะครับกด Shopee เลยนะครับ กด Shopee เลยซื้อเงินสดเลยไม่เอา ไม่ต้องมาจำนะครับไม่ต้องมาจำ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเก่าเนี่ยเดี๋ยวผมลงให้ดูสมัยก่อนมีนะครับ ตัวเก่าน่าจะ299นะผมจำไม่ได้ ญี่ปุ่นเนี่ยคืองานเขาดีนะครับแล้วก็คุณภาพวัสดุอะไรพวกนี้เขาดีกว่าแล้วก็การเย็บเข้ารูปอะไรพวกนี้คือผมเท่าที่ผมขายมาเนี่ยยังไม่เคยมีตำหนิเลยนะครับยังไม่เคยเจอตำหนิแล้วก็ยังไม่เคยเจอลูกค้าว่านะครับ ข้างในนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแผ่น soft ถอดได้นะครับ soft จะเป็น ยางนะครับจะเป็นยางแข็งๆเลยคือไม่ใช่แข็งคือนิ่มอะแต่คือมันแข็งๆนะครับยางตัวนี้จะไม่เหมือนตัวอื่นนะไม่เหมือนแจ็คนะครับก็คือจะตีโลโก้เหมือนกันนะครับ ตีโลโก้แบบนี้เลยนะครับ จะมีรูระบายอากาศนะครับหนามากนะครับหนาเลยนะครับ หนาเท่าเล็บเลยนะครับ หนามากแล้วก็แข็งมากนะครับ ข้างบนก็เป็นผ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นผ้าอีกชั้นหนึ่งตัวนี้นิ่มนะครับคือคุณภาพเขาดีจริงๆผมยอมรับเลยนะครับคือ ผมจับรองเท้ามาเยอะได้สัมผัสอะไรพวกนี้วัสดุอะไรพวกนี้คือยอมรับว่างานเขาดีนะครับ ราคาจริงๆไม่แพงผมพูดเลยราคาเนี่ยจริงๆไม่แพง มันโดนค่าขนส่งมากกว่ามันเลยแพงนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะเจอละ ตัวนี้สีดำแต่ผมเคยมีแล้วสีดำนะครับ สีดำนะครับ 8,800 นะครับ 8,800 นะครับ 8800 นะครับ 8800 คูณ 0.4 นะครับ เท่ากับนะครับ 3,500 นะครับ บวกค่าส่ง 800 นะครับ เท่ากับนะครับ โทษที ลบ 800 เนี่ย คือราคาญี่ปุ่นเนี่ย คือลูกค้าบินไปซื้อญี่ปุ่นก็ประมาณเนี้ย 3,500 อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ มันไม่แพง รองเท้ามันไม่แพง มันก็แพงกว่าบ้านเราไม่กี่ร้อยบาทนะครับ อย่างบ้านเรามันขาย 299 แต่ 299 เนี่ย บ้านเรากับตัวเนี้ยมันคนละตัวกัน คือคุณภาพไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนั้นจะเป็นพื้นออสตา ไม่ใช่พื้นแบบนี้ ไม่ใช่กล่องแบบนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่โลโก้แบบนี้ด้วยนะครับ แต่คือวัสดุ เอ้ย คือ body เดียวกันนะครับ โลโก้ดาวเหมือนกันนะครับ ผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมลงรูปให้ดูนะครับ บวก 800 นะครับ บวก 800 ค่าส่งนะครับ 4,300 คู่นี้ผมขายอยู่ประมาณ 4,900 นะ ค่าขนส่ง ทุกครั้งที่ผมจะพูด ถ้าเรือส่งมาผมส่งให้ลูกค้า อย่างต่อละ100ไป200 บวกไป200 4,500 นะครับ 4,500 ก็เข้าไปดูในไลน์ผมคือผมจำไม่ได้หรอก บอกตรง ลูกค้าถามทีก็ให้แอดมินเข้าไปดูในไลน์เอง ก็ไปที่อัลบั้มแจ็คสตาร์นะครับ เนี่ยเต็มเลยลูกค้า Slip-On อันนี้คืออัลบั้มดาวนะ ไม่ใช่อัลบั้มออสตาร์นะ เนี่ย Slip-On เต็มเลยลูกค้า เนี่ยสีดำสีครีมอ่ะสีครีมเนี่ย ผมเคยมีแล้ว เคยได้แล้วคู่หนึ่งนะครับ ผมขาย3ผมขาย49เห็นไหมลูกค้า49ผมได้กำไรยังไม่ถึง500เลยลูกค้า 4,900 ผมได้กำไรไม่ถึง500นะครับ ก็ ไม่ได้เอากำไรโอเวอร์ อยากให้ลูกค้าได้แบบแปลกๆใหม่ๆมากกว่านะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ คือ ชื่อเสียงมาก่อนนะครับ <coughs> ลูกค้าซื้อเต็มจำนวนนะครับ ไม่ได้ผ่อนหรืออะไรเลยนะครับ จ่ายเงิน 4,900 เลยนะครับ เพราะว่าคือหนึ่งเลยคือเขาดู YouTube เรามาใช่ไหมครับ ดูผลงานเรามานะครับ คนที่ซื้อประมาณนี้คือเขาไม่ถามเลย คือเขาซื้อเลย ดูอย่างเดียว ดู YouTube ดูร้านมีจริงไหมอะไรเงี้ย เขาก็ซื้อเลยนะครับ ลูกค้าญี่ปุ่นผมซื้อง่ายนะครับ บอกตรง อ่ะก็ประมาณนี้ลูกค้า ตัวนี้มี3สีนะ เมื่อกี้ผมให้ดูเป็นสีขาว สีครีมนะครับ สีครีมนะครับ จริงๆอ่ะมันเป็นสีขาวนะครับ แต่คือมันเป็นหนังกลับไง พอหนังกลับปุ๊บมันจะไม่ขาว มันจะทำขาวไม่ได้ มันต้องออกเป็นครีมนะครับ ตรงหนังกลับนะ แต่ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นผ้านะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นผ้าสีขาว อันนี้คือขาวโบ๊ะ ตัวนี้จะเป็นครีมนะครับ แล้วก็สีดำแล้วก็สีดำ สีดำเนี่ยผมมี YouTube แล้ว เนี่ยนะครับ ก็มี3สี สีเขียว ต่อไปอาจจะเป็นสีอื่นแทนนะครับ เนี่ยงานคืองานเขาดีจริงๆนะครับ งานเขาดีจริงๆ งานใช้ได้เลยนะครับ งานใช้ได้ คืองานเขาดีนะครับ ก็ประมาณนี้ลูกค้า ใครสนใจทักมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวดูในอัลบั้มแล้วก็ดูในอัลบั้มเสร็จลูกค้าก็ดู YouTube ต่อนะครับ ก็อยากได้สนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับ ร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ